สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับผม Body Helicopter Scale นะครับ Cobra นะครับผม นี่นะครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะเกาะแกะชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมออกมาให้ดูนะครับ ผมถ่ายคนเดียวเดี๋ยวผมขอ pause คลิป แล้วก็แกะชิ้นส่วนแต่ละตาแต่ละตัวออกมาก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้สองมือนะครับโอเคครับ เดี๋ยวดูข้างในกันครับ ครับผมนี่นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆที่เขาให้มานะครับ เมื่อแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานตัวนี้เป็นงาน super scale นะครับ เป็นงาน super scale สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูจะเราดู body ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มี rivet นะครับ รายละเอียดดีมากนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี paint นะครับ นี่ตรงนี้บริเวณท่อผมซูมให้ดู นี่นะครับ สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็คือหางชิ้นนี้คือถอดเพื่อประกอบ ตัว frame ฮอเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอียง นี่นะครับ detail สวยจังเลย ส่วนนี้เป็นห้องนักบินนะครับ นี่นะครับ นี่ สเกลมาก นี่นะครับ แล้วก็พวกคันบังคับต่างๆนะครับ มีให้หมดครบเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเป็น super scale นะครับ อ่า แล้วก็มาดูพวกรายละเอียดปลีกย่อย อันนี้จะเป็นพวกปืนนะครับ ที่อยู่บนตัวลำนะครับ พวกอาวุธต่างๆนะครับ นี่นะครับ โห สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นปืนกลนะครับ ปืนกล โอเคครับ มีเบสมาให้ด้วยนะครับ ครบเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับ แท่นติด อาวุธต่างๆ มีมาให้นะครับ ขาสกี ตัวนี้ครอบนะครับ canopy นะครับผม แล้วก็ชุด ชุดหางยกนะครับ มีมาให้นะครับ เนื่องจากฮอรุ่นนี้เป็น หางยกนะครับ มีไฟสเกลติดฮอมาให้ด้วยนะครับ เสียงข้างนอกดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ เด็กๆนอกบ้านมาเล่นกัน หลายคนนะครับผม ช่วงนี้ช่วงเย็นแล้วด้วยครับ อันนี้ก็พวกพวกลิงก์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีใบหางมาให้นะครับ แล้วก็ชุดเฟรมนะครับ มีให้หมดนะครับ ชุดชุดเฟรม ชุดตัว swash plate นะครับ ส่วนนี้เป็นชุด head นะครับผม grip base ส่วนนี้เป็นชุดหางนะครับ นี่ครับ ชุดหางที่ต่อจาก ตัวข้อหางยกนะครับผม สายพงสายพานมีมาให้ครบนะครับผม ก็คือขาดแค่ชุดไฟอย่างเดียวนะครับ ขาดแค่ชุดไฟอย่างเดียว งานนี้เป็น ลำของพี่แบนนะครับผม สเกลจ๋ามากครับคันนี้ super scale เลย โอเคครับผม เบื้องต้นก็เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวเนื้องานคงจะอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ถึงจะเสร็จ ครับผม เดี๋ยวพองานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน มาเล่น อาร์ ซี ที่เราชอบกันครับ